ขั้นตอนการทำ Vlook Up บัญชีเงินฝากคลังกับรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ ให้เรียกแยกประเภททั่วไปบัญชีเงินฝากคลังตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะคะ จากนั้นนะคะจัดข้อมูลให้เหมือนตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ลบบรรทัดสุดท้ายผลรวมจำนวนเงินออกด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ให้เรียกรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเรียกรายงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นว่า มีการผสานเซลล์ไว้นะคะ ให้คลิกคลุมดำทั้งชีตแล้วก็ยกเลิกผสานเซลล์ทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นคอลัมน์ว่างหลายคอลัมน์ ให้เราคลิก ลบคอลัมน์ที่ไม่มีข้อมูลทั้งหมดนะคะ เมื่อเราลบคอลัมน์ว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่แถว แถวจะมีแถวที่ว่างทั้งหมดนะคะ อันนี้ให้เราลบโดยที่คลิกคลุมดำคอลัมน์เลขที่เอกสารนะคะ จากนั้นไปที่ค้นหาแบบพิเศษ เลือกที่ว่างนะคะ คลิกตกลง ระบบจะคลุมดำแถวที่ไม่มีข้อมูลนะคะ จากนั้นให้กด Ctrl ค้างไว้และนำเมาส์มาวางไว้ช่องที่คลิกคลุมดำไว้นะคะ จากนั้นคลิกลบ แล้วก็ให้คลิกลบทั้งแถวนะคะ จะเหลือแถววันที่เอกสารสีฟ้าๆหลายแถวนะคะ แถวนี้เราก็ต้องลบเหมือนกันนะคะ โดยไปที่ Copy เลขที่เอกสารนะคะ นำมาค้นหาทั้งหมดนะคะ นำมาค้นหาทั้งหมด เราก็จะเห็นว่า บรรทัดวันที่เอกสารช่องสีฟ้าเรามีหลายบรรทัดมากเลยค่ะ ให้คลิกคลุมตั้งแต่บรรทัดที่ 2 ถึงบรรทัดสุดท้าย จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้นะคะ นำเมาส์มาวางที่บรรทัดรายการที่คลุมไว้ด้านนอก จากนั้นคลิกขวาลบ ลบทั้งแถวนะคะ เมื่อเราคลิกลบแล้วก็จะเหลือเฉพาะข้อมูลที่เราจะต้อง ใช้ในการทำ Vlook Up นะคะ ให้เปลี่ยนบรรทัดแรกจำนวนเงินเป็นเดบิตนะคะ บรรทัดถัดไปเป็นเครดิต บรรทัดสุดท้ายคือเป็นช่องคงเหลือ จากนั้นให้ใส่สูตรช่องคงเหลือ โดยใส่สูตรเดบิตลบเครดิตนะคะ Copy สูตรช่องคงเหลือลงมาทุกบรรทัดเลยนะคะ ต่อไปเราจะใส่สูตร VLOOKUP แล้วก็ผลต่างของ VLOOKUP นะคะ ไปที่คอลัมน์ VLOOKUP ใส่สูตรเท่ากับนะคะ เลือก VLOOKUP จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกคอลัมน์เลขที่เอกสารบรรทัดรายการที่ 2 ใส่ลูกน้ำนะคะ จากนั้นมาที่ชีตเงินฝากคลังนะคะ เลือกคลุมตั้งแต่คอลัมน์ C ถึงคอลัมน์ L นะคะ ตามตัวอย่างคอลัมน์จำนวนเงินอยู่คอลัมน์ที่ 7 นะคะ นับจากเลขที่เอกสาร จากนั้นนะคะให้ใส่ลูกน้ำใส่ 7 ใส่ลูกน้ำใส่ 0 แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ กด Enter เราก็จะได้ VLOOKUP ที่เราทำนะคะ จากนั้นใส่สูตรผลต่างโดยนำช่องโครงเหลือลบด้วยช่อง VLOOKUP ถ้าผลต่างเป็น 0 อันนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ